สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลงทุนอะไรดี วันนี้ผมอยากชวนคุยเรื่องที่หลายคนถามบ่อยมาก มีการลงทุนอะไรที่นอนเฉยๆ แล้วมีเงินไหลเข้าบัญชีทุกเดือนบ้าง คำตอบหนึ่งที่ฮอตสุดในช่วงนี้ก็คือ ETF ปันผลรายเดือน หรือกองทุนรวมที่ซื้อขายในตลาดหุ้น แต่ถูกออกแบบมาให้จ่ายปันผลทุกเดือน บางกองก็จ่ายสูงเกิน 10%ต่อปีด้วยซ้ำ คลิปนี้ผมเลยคัดมาให้ครบ 6 กองดังที่นักลงทุนทั่วโลกจับตา ไม่ใช่แค่บอกชื่อกอง แต่ผมจะเล่าลึกลงไปว่า แต่ละกองทำงานยังไง เหมาะกับใคร มีความเสี่ยงอะไรบ้าง เอาแบบที่ฟังแล้วตัดสินใจได้เลยว่า กองไหนคือสไตล์ของเรา ทำไมต้อง ETF ปันผลรายเดือน ก่อนเข้าเนื้อหาผมอยากปูพื้นนิดนึงครับ หลายคนคงรู้จักกองทุนรวมที่จ่ายปันผลเป็นปกติอยู่แล้วใช่ไหมครับ แต่ส่วนใหญ่พวกนั้นจะจ่ายปีละครั้งหรือ 2 ครั้ง แต่กองที่ผมจะเล่าวันนี้เขาออกแบบมาเพื่อสร้างกระแสเงินสด ลงทุนทีเดียวและเหมือนมีเงินเดือนเสริมเข้ามาทุกเดือน บางคนใช้เป็นค่าผ่อนบ้าน ค่าใช้จ่ายครอบครัว หรือแม้แต่เป็นเงินเกษียณ ข้อดีก็คือมันทำให้การลงทุนจับต้องได้มากขึ้น ไม่ใช่ว่าซื้อกองแล้วต้องรอเป็นปีถึงจะเห็นเงินออกมา แต่แน่นอนครับไม่มีอะไรฟรี กองที่ให้ยิวสูงมากๆ ก็มักจะมีข้อจำกัด มีความเสี่ยงเฉพาะตัว ดังนั้นเรามาดูกันทีละกองครับ ว่ามีตัวไหนบ้าง และแต่ละตัวเหมาะกับใคร มีความเสี่ยงอะไรบ้าง เอาแบบที่ฟังแล้วตัดสินใจได้เลยว่ากองไหนคือสไตล์ของเรา 1. XYLD Global X S&P 500 Covered Call ETF กองแรกที่ดังสุดในหมวดนี้ก็คือ XYLD มันลงทุนในหุ้นตามดัชนี S&P 500 ซึ่งรวมบริษัทยักษ์ใหญ่ของอเมริกา 500 บริษัท แต่เขาไม่ได้แค่ซื้อหุ้นแล้วถือเฉยๆนะครับ เขาใช้กลยุทธ์ที่เรียกว่า covered call คืออะไร สมมุติคุณถือหุ้น Apple 100 หุ้นที่ราคา 200 ดอลลาร์ คุณขายสิทธิ์ให้คนอื่นว่า เดือนหน้าถ้าอยากซื้อหุ้น Apple จากฉันที่ราคา 210 ดอลลาร์ ต้องจ่ายค่าธรรมเนียมมาก่อน ถ้าหุ้นขึ้นมาจริง ๆ คนที่ซื้อออปชั่นก็ได้สิทธิ์ซื้อถูกกว่า แต่ถ้าหุ้นไม่ถึงราคา คนขายก็ได้ค่าธรรมเนียมไปฟรีๆ XYLD ทำแบบนี้กับหุ้นทั้งดัชนี เลยได้กระแสเงินสดเพิ่มเข้ามา แล้วนำไปจ่ายเป็นปันผล ตัวเลขที่น่าสนใจ ยิวเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 12-13%ต่อปี ลงทุน 100,000 บาท ได้ปันผลเฉลี่ยเดือนละ 1,000 บาท ข้อดี เงินปันผลแรง สม่ำเสมอทุกเดือน เหมาะกับคนที่อยากได้กระแสเงินสดมากกว่ากำไรจากการถือหุ้นยาวๆ ข้อเสีย เวลาตลาดหุ้นพุ่งแรงมากๆ เราจะเสียโอกาสเก็บกำไรเต็มๆ เพราะหุ้นถูกขายออกไปตามสัญญา พูดง่ายๆก็คือ XYLD เหมาะกับสายปันผลจัดเต็ม แต่ไม่ซีเรียสเรื่องกำไรจากราคาหุ้น 2. QYLD Global X Nasdaq 100 Covered Call ETF กองนี้เหมือน XYLD เลยครับ แต่เปลี่ยนสนามไปที่ NASDAQ 100 ซึ่งเต็มไปด้วยหุ้นเทคโนโลยีเช่น Apple Microsoft Amazon Nvidia และ Netflix
QYLD ก็ใช้กลยุทธ์ Coverage Call แบบเดียวกัน แต่หุ้นเทคมีความผันผวนสูงกว่า ทำให้ค่าธรรมเนียมจากออปชันเลยสูงกว่า ผลลัพธ์คือ ยิวเฉลี่ย 12-14%ต่อปี สมมุติ 100,000 บาท ได้เงินปันผลเดือนละเกือบ 1,200 บาท ข้อดี ได้ exposure กับหุ้นเทค บวกเงินปันผลแรง จ่ายสม่ำเสมอทุกเดือน ข้อเสีย เวลาหุ้นเทคพุ่งแรงเช่น NVIDIA บวก 10 เท่า นักลงทุนจะเสียโอกาสกำไร ดังนั้น QYLD เหมาะกับคนที่อยากได้เงินจากหุ้นเทคทุกเดือน แต่ไม่ซีเรียสเรื่อง Capital Gain
3. JEPI JP Morgan Equity Premium Income ETF
หลายคนเรียกกองนี้ว่ากองทุนเงินเดือน เพราะเน้น balance ไม่หวือหวาเกินไป แต่ก็ไม่ปลอดภัยจนไร้รสชาติ กลยุทธ์ก็คือ ลงทุนหุ้น S&P 500 ใช้อนุพันธ์จัดการความเสี่ยง เลือกหุ้นแบบ defensive มากขึ้น ผลลัพธ์คือ yield เฉลี่ย 7-9%ต่อปี ราคากองไม่แกว่งแรงเท่า XYLD หรือ QYLD ข้อดี เหมาะกับคนที่อยากมีเงินใช้ทุกเดือน แต่ไม่อยากเครียดเวลาตลาด crash บริหารโดย JPMorgan ความน่าเชื่อถือสูง ข้อเสีย ปันผลไม่แรงเท่ากอง Coverage Call แบบเต็มตัว
สรุป JEPI เหมาะกับคนที่อยากได้รายได้ประจำ บวก พอร์ตไม่เหวี่ยงแรง
4. KBWY Invesco KBW Premium Yield Equity REIT ETF ถ้าใครชอบอสังหาต้องฟังอันนี้ครับ KBWY คือกอง ETF ที่ลงทุนใน REITs ของสหรัฐ พูดง่ายๆ คือเป็นเจ้าของตึก ห้าง ออฟฟิศผ่านกองทุน จุดเด่น เน้นคัด REITs ที่จ่ายปันผลสูง ยิวเฉลี่ย 9-10%ต่อปี ข้อดีเหมือนเก็บค่าเช่าตึกทุกเดือน โดยไม่ต้องบริหารเอง กระจายความเสี่ยงในอสังหาหลายประเภท ข้อเสียคือ REITs อ่อนไหวต่อดอกเบี้ย ถ้าเฟดขึ้นดอกเบี้ยแรง ตัว REITs ก็จะร่วงหนัก ดังนั้น KBWY เหมาะกับคนที่อยากมีรายได้จากอสังหา แต่ไม่อยากซื้อคอนโดหรือออฟฟิศเอง 5. HYD High Yield Municipal Bond ETF HYD ลงทุนในพันธบัตรเทศบาลสหรัฐที่มีความเสี่ยงสูงหน่อย เช่น เมืองออกพันธบัตรเพื่อสร้างโรงเรียน ถนน หรือสนามกีฬา เพราะเครดิตไม่สูงมาก ดอกเบี้ยเลยสูง ตัวเลข ยิวเฉลี่ยอยู่ที่ 4-5%ต่อปี จ่ายปันผลทุกเดือน ข้อดี ได้กระแสเงินสดสม่ำเสมอ กระจายความเสี่ยงในอสังหาหลายประเภท ข้อเสียคือมีความเสี่ยงเบี้ยวหนี้ถ้าเทศบาลเจ๊ง HYD เหมาะกับคนที่อยากได้ดอกเบี้ยสูงกว่าเงินฝาก แต่ยังยอมรับความเสี่ยงตราสารหนี้ได้
6. BIL SPDR Bloomberg 1-3 Month T-Bill ETF กองสุดท้ายคือ BIL ปลอดภัยสุดๆ เพราะลงทุนในตั๋วเงินคลังสหรัฐอายุสั้น ตัวเลขยิวเฉลี่ยอยู่ที่ 4-4.5%ต่อปี กระแสเงินสดรายเดือน ความผันผวนต่ำมาก ข้อดีคือปลอดภัยสุดๆ ถือเป็นที่พักเงิน เงินต้นแทบไม่เสี่ยง ข้อเสียคือผลตอบแทนไม่แรง เหมาะกับสายเน้นอุ่นใจ
มาสรุปครับ ETF ปันผลรายเดือน ถือเป็นหนึ่งในเครื่องมือที่ตอบโจทย์นักลงทุนยุคใหม่ ที่อยากเห็นเงินทำงานให้เราแบบจับต้องได้จริง ไม่ใช่แค่ตัวเลขในพอร์ตที่ขึ้นลงตามตลาด แต่เป็นกระแสเงินสดที่เข้ามาเป็นรายได้เสริมทุกเดือน แต่สิ่งสำคัญคือ ต้องเข้าใจธรรมชาติของแต่ละกองครับ เพราะแต่ละกองก็มีเอกลักษณ์ เหมือนเราเลือกเพื่อนร่วมทีมที่นิสัยไม่เหมือนกัน XYLD QYLD เป็นเหมือนเพื่อนสายบู๊จ่ายปันผลแรงมาก 12-14%ต่อปี แต่ข้อเสียคือเวลาตลาดหุ้นพุ่งขึ้นแรง เราอาจไม่ได้เก็บกำไรเต็มๆ เพราะต้องส่งมอบหุ้นตามสัญญาออปชั่น กองนี้จึงเหมาะกับคนที่โฟกัส กระแสเงินสดมากกว่าการรอเก็บ Capital Gain JEPI เป็นเพื่อนที่ใจเย็นกว่า ไม่หวือหวา แต่เสถียรกว่า XLYLD QYLD ให้ปันผล 7-9%ต่อปี และราคากองไม่เหวี่ยงแรง เหมาะกับคนที่อยากได้เงินใช้ทุกเดือน แต่ไม่อยากปวดหัว เวลาตลาดผันผวนหนักๆ KBWY ให้ feel เหมือนเรามีตึกปล่อยเช่าทั่วอเมริกา ปันผลอยู่ที่ 9-10%ต่อปี แต่ต้องระวัง เพราะ REITs อ่อนไหวต่อดอกเบี้ย ถ้าดอกเบี้ยสหรัฐขึ้นแรง กองนี้อาจโดนกดดันหนัก จึงเหมาะกับคนที่เชื่อว่าเศรษฐกิจอสังหายังไปต่อ และอยากมีรายได้คลายค่าเช่าทุกเดือน HYD เป็นสายพันธบัตรเทศบาล ปันผล 4-5%ต่อปี เหมือนรายได้ดอกเบี้ยสม่ำเสมอ แต่ความเสี่ยงคือเครดิตต่ำกว่าทำให้มีโอกาสเบี้ยวหนี้บ้าง เหมาะกับคนที่อยากกระจายพอร์ตไปในตราสารหนี้ และยอมรับความเสี่ยงได้ระดับหนึ่ง BIL คือเพื่อนสายปลอดภัย เน้นเก็บเงินต้นให้อุ่นใจ ลงทุนในตั๋วเงินคลังสหรัฐอายุสั้น ปันผลประมาณ 4%ต่อปี แม้จะไม่หวือหวา แต่ก็คือเครื่องมือพักเงินที่ดีที่สุดในกลุ่มนี้ เหมาะกับคนที่อยากหลับสบาย ไม่ต้องลุ้นอะไรมาก มุมมองสำคัญ สิ่งที่ต้องจำให้ได้คือ ไม่มีใครที่ดีที่สุดตลอดกาล แต่ละกองจะเหมาะในช่วงเวลาและสถานการณ์ที่ต่างกัน ถ้าตลาดกำลังนิ่ง กอง Covered Call อย่าง XYLD QYLD จะทำงานดีมาก เพราะเก็บค่าออปชันได้เต็มๆ ถ้าตลาดกำลังเหวี่ยงแรง JEPI จะคุมความเสี่ยงให้เราได้ดีกว่า ถ้าดอกเบี้ยกำลังลดลง REITs อย่าง KBWY จะเด่นขึ้นมา ถ้าอยากหาความหลากหลาย HYD ช่วยเพิ่ม exposure นอกจากหุ้น ถ้าอยากถือเงินสดแต่ยังให้เงินทำงาน BIL คือคำตอบ สรุปส่งท้าย
ETF ปันผลรายเดือน เป็นเหมือนเครื่องมือสร้างเงินเดือนเสริมที่เราสามารถเลือกให้เหมาะกับสไตล์ตัวเองได้ บางคนอาจจะจัดผสมหลายกองเพื่อ balance ความเสี่ยง เช่น 50%ไป JEPI เพื่อความเสถียร 30%ไป XYLD QYLD เพื่อปันผลแรง 20%ไป BIL เพื่อพักเงิน สุดท้ายแล้วสิ่งสำคัญที่สุดไม่ใช่ว่ากองไหนจ่ายเยอะสุด แต่คือกองไหนเหมาะกับเป้าหมายและความเสี่ยงของเราครับ ลงทุนให้ถูกสไตล์ แล้วเราจะไม่รู้สึกว่าเป็นการลงทุน แต่จะเหมือนการมีรายได้เสริมที่มั่นคงเข้ามาทุกเดือน ข้อควรจำ เนื้อหาทั้งหมดในคลิปนี้เป็นเพียงข้อมูลเพื่อการศึกษา ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุน การตัดสินใจลงทุนควรอยู่กับการวิเคราะห์ของแต่ละคน และพิจารณาความเสี่ยงที่ตนเองรับได้